สวัสดีค่ะพี่น้อง เสียดายมากเลยน้ำเงี้ยว ของเพื่อนฝากมาน้ำเงี้ยวนะคะ แล้วก็ มี แจ่วบอง1 กิโลของคุณยายก็เอาเข้าไม่ได้เพราะว่ากระเป๋าเรามันเต็มกระเป๋าโหลดข้างล่างเครื่องมันเต็มมัน23 กิโลได้มั้ง23 24 กิโลแล้ว แล้วก็เลยเอาใส่สะพายข้างหลังไม่ผ่าน ประตูที่4นะคะ เห็นไหม ประตูที่4สายการบินของเนเธอร์แลนด์ เข้าแล้ว ผู้โดยสารกำลังลง เห็นไหม ประตูที่4อีกหน่อยก็จะเรียกขึ้นเครื่องนะ อยู่ข้างในแล้วนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ Attention please. Shanghai Airlines flight FM842 to Changshu is now boarding at gate F3. Please board at gate F3. Thank you.
各位旅客请注意，前往
CGQ
汤尔多航空、上海航空 FM842航班现已在
สวัสดีค่ะพี่น้อง
登机口开始登机，请在 F3 登机口登机，谢谢。
お客様へお知らせいたします。
นี่นะคะ อัน
行きはただいま F3 番ゲートから搭乗を行っております。
กะ พี่น้องมีแจ่วบองแล้วก็น้ำเงี้ยวนะที่เขาเอาทิ้งนะเสียดายมากเลยแล้วก็ เราจะต้องยอมรับว่าน้ำหนักมันเกิน เสียดายมากแจ่วบองคุณยาย คนเยอะอยู่นะคะวันนี้ สุวรรณภูมิรถก็ติดมากนะคุณแฟนเป้เขา กำลังไอ้นั่น
โปรดทราบประกาศครั้งสุดท้ายของสายการบินไทยเที่ยวบินที่
614พร้อมแล้วที่จะออกเดินทางไป ปักกิ่ง ขอเชิญผู้โดยสารทุกท่านขึ้น
เช็คกระเป๋าเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเขายังไม่ให้ประกาศขึ้นเครื่อง คิดว่าอันนี้เพิ่งจะ 10 โมงเช้านะ คิดว่าประมาณอีกครึ่งชั่วโมงนะ คิดว่า
This is the final call of Thai Airways International Flight
เป้กำลังจะไปหาบ่าวโอเล่
Beijing is now boarding at gate
ตัดเหนียงก็บ่ทัน รอบหน้า
E10 immediately. Thank you. 各位旅客请注意，
เข้ามาข้างใน กาแฟก็ไม่ได้กินนะ ทีแรกว่าจะดื่มกาแฟอยู่ตรงนั้นก่อน ก็เลยยังไม่ได้ดื่ม
674
เออ ทำไมมันร้อน
北京的旅客，
ร้อนมากเลย
您乘坐的航班已经在
แต่อยู่ที่เนเธอร์แลนด์เนี่ยมันหนาวแล้วนะคะพี่น้อง อากาศหนาว
在 E10
โอ้
登机口登机。
คิดถึงบ้านมากเลย โทรหาน้องนุ่นแล้วว่าคุณยาย วันนี้คุณยายเกี่ยวข้าวนะคะ มีรถเกี่ยวข้าว แล้วก็บ่ฮู้ว่าสิได้หลายปานใด เกี่ยวข้าวนาบ้านนางาม เดี๋ยวสิโทรไปถามแฟนคือกันล่ะว่าเพิ่นฮอดหรือยัง โอ้ย พี่น้อง คราวนี้ ให้เพิ่นตั้งใจ เก็บเงินเก็บคำ อย่าเล่นอย่ากินหลาย ให้รู้จักบริหารธุรกิจของตัวเองมี หลายๆอย่างสอนเอา คนเรามันบ่ได้เหนือบ่ากว่าแรงดอกพี่น้อง มันมีแล้วของเรามีแล้วเราต้องทะนุถนอม เราต้องรู้จักกินรู้จักใช้ แล้วก็เราก็ไปทำหน้าที่ของเราก่อน บ่แม่นว่าสิกินสิเล่น แฮ่งย้านเพิ่นแบบว่า ไคอยู่ คุมื้อนี้หมู่คู่หลายหลายคนเขาก็มีชีวิตของเขา มีครอบครัว แล้วก็ออกหาทำงานทำการเนาะ ออกหาทำงาน รู้จักทำงาน รู้จักอยากได้อยากดีอยากมีจั่งซี้นะพี่น้อง ก็เลยให้เบิ่งว่าแต่ละคนเขาก็มีชีวิตของเขา แล้วก็เขาก็สู้ชีวิตของเขา เรามีแล้วเราก็ประคับประคองธุรกิจเราให้รอด แล้วก็รู้จักบวกลบคูณหารรายรับรายจ่ายให้มันชัดเจน บ่แม่นว่าสิดึงตัวนั้นมาใส่ตัวนี้ ใช้เงินโดยสุรุ่ยสุร่าย เงินขายของได้เท่าใดเท่าใดก็ให้รู้จักแบ่งกินแบ่งใช้ แล้วก็รู้จักบริหารให้มันรอดจั่งซี้นะ ซึ่งขายของชำมันเป็นกำไรน้อย แต่ว่าถ้าเรารู้จักกิน รู้จักใช้ รู้จักหมุน เราก็รอด เอาทุนต่อทุนจั่งซี้นะพี่น้อง เอาทุน เพราะว่าทุนกำไรมันอยู่รวมกัน คอยบอกคอยสอนกัน ร้อน เสื้อกันหนาวพร้อม หนาว เพราะว่าเป็นคนขี้หนาวอยู่แล้วพี่น้อง สองตัวถอดออกแล้วนะตัวหนึ่ง อันนี้คือยังธรรมดาอยู่นะ ถ้าไปถึงที่นู่นไม่รู้จะกี่องศาก็ไม่รู้ คิดว่าหนาวมากแหละพี่น้อง เฮาพร้อม วันนี้ก็มีแดดด้วยนะวันเนี้ย โทรไปบอกให้น้องนุ่นนะที่บ้าน ให้ซักผ้าซักแพร อยู่ทางพู้นก็ครึ้มว่าซั้น ย้านฝนตก คุณยายเกี่ยวข้าวเลยผู้นี้ มื้อนี้เกี่ยวข้าว เทิงเกี่ยวข้าวเทิงแบบย้านฝนตกก็ถ่อกันบ่จัก สวัสดีค่ะพี่น้อง คุณแฟนเพิ่นฮอดบ้านหลานเพิ่นแล้ว แล้วก็ พอดีเพิ่นมาพ้อหมู่เพิ่น หมู่สมัยเรียนคนบ้านเดียวกันว่าซั้น มาเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯ ก็พอดีล่ะบ่าวโอเล่หยุดงานมื้ออื่นว่าซั้น มื้อนี้ก็ได้พ้อหมู่เพิ่น เขาเจ้าคนบ้านเดียวกัน เฮ็ดงานอยู่บ่อนเดียวกันหลายคน พอบ่เหงา ยังย้านเพิ่นว่า โอ๊ย ไปอยู่จั่งใดน้อ
登机口开启，请在
เจ้าของก็สิเดินทาง ทางแฟนไปอยู่ มาอยู่กรุงเทพฯ กรุงเทพฯมันกว้าง ย้านเพิ่นหลงหน้าหลงหลัง คนยังบ่เคยเข้ากรุงเทพฯ <laughs> แต่น้องสิตั๋ว พาพี่ก้อยตั๋วเข้ากรุงเทพฯ โอเคจ้ะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าจ้ะ พ้อกันเนเธอร์แลนด์ จะถ่ายให้ดู ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ